ตัวนี้รองเท้าพี่มันคนเมียนตัวนี้
โอ้ยตายตายเกือบหนู
ว่าสิพากลับไปเบิ่งกอไผ่
เกือบหนูพลาดโอกาส พี่เพิ่นจะพาไปชมสวนได้อจ้ะ
อุ้ยเพิ่นว่า เจ้าอยู่นิวยอร์กเจ้าคือบ่มี accent นิวยอร์กเห็นแฟนพี่ถามเพิ่นว่าเพิ่นไปตั้งแต่17 18ปีจากนิวยอร์กเพิ่นว่า
จ้ะเพิ่นหนีจากนิวยอร์กตอนอายุสิบแปด
อืม
ป้าเดี๋ยวพี่ที่พี่ไปฮอดพุ่นบ่จ้ะนั่น
นี่แหละมองนี่แหละมองเนินนี่แหละ
โอ้ยที่
ที่ที่ที่จริงๆเนี่ยมันถึงหนีเด้
ฮะ
แค่นี้เด้ทีพี่นี่มันเป็นทีไฟฟ้า
โอ้พี่ไปปลูกได้
เขาบ่มาเฮ็ดหยังพี่ดอก
ติโอ
เขาสิมาเฮ็ดหยังเขาให้ห่างจากสายไฟ
้ โอ้โอ้อันนี้มัน อันนั้นเป็นเป็นที่ไฟฟ้าแล้วหว่าเราไปเราไปปลูกซื่อๆที่เราจริง ๆฮอดนี่ว่าซั่น <laughs> เราเราไปปลูกนั่นซื่อๆว่าซั่นโอ้ยต้นอะโวคาโดต้นบักใหญ่หนึ่ง
ห้องก็ออกโลกออกดอกออกหน่วย
พี่
ออกหน่วยปีแรก
อัน พี่มาปลูกจังซี่เขาเจ้าบ่ว่าติ
บ่ดอกเขาจะบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดความสะอาดไว้
ติ
อันคนมาตัดหญ้าแถวนั้นพี่บอกว่าจะดวงเขามาเด้อ
อันต้นไม้พี่ต้นบ่นี่
แม่น
อันนี้ต้นละมุดบ่จ้ะนี่
ต้นละมุดต้นมะขาม
พี่ต้นละมุดนี่ปลูกจักปีแล้วเนี่ย
สามปีสองปีกว่า
ติอันนี้ต้นบักขามพี่เพิ่นอันนี้ต้นละมุด เดี๋ยวนี้จะไปหาซื้อมาปลูกอยู่ต้นละมุดเนี่ย
ต้นน้อยนาพี่บ่ใส่ปุ๋ยมันก็เลยบ่ออกลูกให้พี่
ของหนูมีอยู่สามสี่ต้นอยู่
เออของพี่นี่แหละ มันพี่พี่พี่จะห้องก็เอาดินมันมา
อันบักอันบักเขียบนี่บักเขียบ อันบักเขียบหนังหรือบักเขียบฝ่ายจ้ะ
เก็บหนังมั้ง
พี่ต่อยลูกอีหยังคะนี่
อันกะละเวก ต้นกะละเวก
กะละแวกกินได้อยู่ป่ะจ้ะ
บัว
อ๋อกินบ่ได้ติ
ดอกมันหอม
อันกล้วยนี่กล้วยอันวาน้ำว้าหรือกล้วยหยัง
กล้วยน้ำว้าได้นี่
ฮะ
กล้วยน้ำว้า
ขอแหน่
เดี๋ยวสิหาได้มาขุดให้
โอ้ยนี่ต้นมาขอเพิ่นทั่วทีบเลยเนี่ย <laughs> ปายต้นกะละเวกเพิ่นว่า
อันนี้ดอกมันร่วงแล้วนี่
บ่แม่นดอกจำปีบ่พี่
นี่ดอกกะละเวกนี่เป็นจั่งซี้แหละ
อันนี้ดอกกะละเวกเด้อค่ะพี่เพื่อนค่ะ โอ้ยหอมป๊ายหอมคัก
เนี่ย
เฮ้ยๆหอมคัก
ดอกกะละเวก
นี่ต้นไผ่ค่ะเพิ่นปลูกไว้ โอ้ยดีจังเลย ปลูกต้นไผ่อยู่ที่ของการไฟฟ้าว่าซั้นคือดีแท้เพิ่นปลูกอยู่ในที่การไฟฟ้าว่าซั้นอันนี้บักเขียบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือบักเขียบ พี่บักเขียบหนังหรือบักเขียบฝ้าย
เก็บหนัง
เก็บเม็ดไว้ให้หนูแหน่เด้อบักเขียบหนังบักเขียบหนัง อันนี้ปลาผักหวานค่ะ
ควานบาท
จ้ะผักหวานหนูมีหลายอยู่ผักหวานหลายอยู่ อันปลาขอกปลาข่านี่ก็ไปพี่น้องเบิ่งปลาข่าเลาว่ามันอยู่เมืองไทยเด้อค่ะนี่ พี่เลาคือดีแท้เลาปลูกใส่ที่หลวงเด้เพื่อนๆค่ะนี่ เป็นที่ของการไฟฟ้าเลาอะ เราเอามาปลูกแล้วเขาเจ้าบ่เขาเจ้าอั่นบ่อั่นบ่มาปลูกหยังปล่อยให้ที่มันว่างเลาว่า อันบักม่วงหยังพี่บักม่วงน้อยบ่จ้านี่
ม่วงอัน
บักบักม่วงอกหล่องว่าซั่นบักม่วงเอิกหล่องบักม่วงเอิกหล่องแล้วว่ะอันนี้โอ๊ยป่าผักหวานป่าข่า <laughs> ว่ามันอยู่เมืองไทยพี่น้องจั่แม่นเลาได้ที่เหมาะคักนี่เขาเจ้าก็ดีดีเนาะอ้าวอ้าวแล้วเข้าไปในอิหยังเนาะบัดเนาะ
พี่เห็นหน่อไม้
ติพี่เราเห็นหน่อไม้เราไปป๊ายหน่อบักใหญ่หนึ่ง
เอามือปอกด้วยกัน
จั่แม่นเก่งเนาะโอ๊ย
ห่วยมันคือบ่ออก
ป๊าดตัวหน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พี่น้องป้องปายเออป๊า
มันหยอดมันหยอด
ด
มันหยอด
ป๊าดตัวหน่อบักใหญ่หนึ่ง
หยอด
โอ้คือเก่งแท้วะปื๊ดโธ่
บางทีก็เอาใดคือกันเดะเนี่ย
สุดยอดเลยล่ะเลาย่างเข้าไปนั่น
อยู่เลิกๆอยู่เลิกๆเบิ่งป่าชะพูสิ
พี่ ป๊าดตัวฟ้าพระอีเลิศพี่น้องจั่แม่นจั่แม่นคือเมืองไทยคักโอ๊ยคือเมืองไทยคักเขาเจ้ามาเอาพระอีเลิศแล้วบ่จ้า
เขาจะเอาไปแล้ววังวังจะพักหนึ่ง
บ่
อือฮึ
ปื๊ด
เพิ่งพี่เพิ่งเก็บไปนั่นล่ะหน่อไม้เพิ่งเก็บไปนี่
เบิ่งแหน่เบิ่งป่าหน่อไม้แล้วอั่นพี่หนูเห็นหน่อไม้พี่หนูคิดถึงสมัยหนูเป็นเด็กน้อยในป่า อั่นไปหาอั่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้พี่ตะกี้
ไปอั่นป่าโนนทรายนั่นจ้ะ
พี่บ่กล้าเข้าไผ่ตัวตะกี้พี่ย้านเดี๋ยวนี้พี่เข้าได้แล้วตะกี้พี่ย้านย้านป่า
ทั้งโนนทรายโนนเซยนี่แบบนี้อะ
อือฮึ
พี่บ่มีเห็ดบ่คะ
จักแล้วพี่ก็พี่ก็
บ่มีเห็ดปวกบ่คะพี่
บ่เห็นเดะ
พี่ต่อยเราแนมเห็นอีหรือคือตาดีแท้เอ้าให้หนูซอยบ่คะ
บ่มันสิคัน
อุ๊ปาตัวน้อบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องพุ่นนั่นเอามือซาวไปแล้วพุ่น
หิวเขาเฮาหิวออกเนาะทีนี้ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้เร็วเอ้ยมันสิได้บ่นี่ มันคือเป็นตาแก่แท้อย่าพาพี่โคลนไปขออภัยอย่าพาอีฉันโคลนนะคะ
นี่พี่น้องเอ้ย
โน่นสิมันหา มันเอาบ่มันบ่ค่อยมีเนื้อพี่ว่า
เอ้ยพุ่นน่ะ มันขึ้นสูงแล้วเนาะพี่เนาะ
อือฮึ มันต้องตัดเอาบ้องมัน
โอ้
มันตัดเอาจั่งซี้
พี่ พี่ก็เฮ็ดบั้งข้าวหลามได้ตั่วนี่
โอ๊ย ซื้อเขากินโลด
เผาบั้งข้าวหลามได้สบายเด้บ้านพี่นี่จ้ะ
เฮ็ดซื้อเขากินโลด
นี่บ้านเพิ่นมีหน่อไม้แล้วก็อั่นนี่เด้พี่หน่อนี่มันกำลังขึ้น
เออมันต้องเอาเสียมสับเอานอนั่น
เนี่ย
สองหน่อพู้นน่ะ
ใส่
นี่เด้นี่สองหน่อหน่อใหญ่อยู่เดะนี่
เอ้ยหน่อใหญ่ตัวนั้นพอดีเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยว นั่นน่ะสามหน่อสี่หน่อพู้นน่ะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไปเอาเสียมมาไป
เออ
เดี๋ยวพี่ไปเอาเสียม ขอโทษพี่ไปเอาเสียมมา นอสิสิได้เนื้อกว่านอยาว
แม่นอยู่เนื้อมันหลายเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันผักอัน อีเลิศเด้อค่ะป่าผักอีเลิศเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะป่าผักอีเลิศเนาะอันป่ากอกป่ากล้วยป่าผักอีเลิศโอ้ยว่ามันอยู่เมืองไทยเด้อค่ะ อันนี้กล้วยหักมุกแล้วว่ะ อันนี้ข้างหลังบ้านเรา อันนี้ต้นอะโวคาโดต้นบักใหญ่หนึ่ง คือบ่เห็นหน่วยน้อเนาะ
อันนี้มันสิซับได้บ่นอมันสิใหญ่ไปบ่
พี่อันนี้กล้วยหักมุกหรือกล้วยน้ำว้า
หักมุกขุดเอาไปโลดนี่
โอ้ยหนูขอขุดเด้อค่ะ เด้อขอขุด
มันสิขุดจั่งใดล่ะ ต้นน้อยหลาย
นั่นต้นน้อยๆนี่ต้นน้อยๆนี่
ต้นต้นน้อยหลายมันปลูกบ่มันปลูกปลูกบ่ติดมันต้องเอาต้น ต้นส่ำนี้เนาะ
จ้าน่ะต้นน้อยๆน่ะ นั่นใหญ่โพดดอกพี่
อะบ่น้อยไปมันก็
แม่นบ่จ้ะเว้ามาขอมาขอเบิดทุกอย่างเลยเนี่ย
แต่ต้นนี้มัน
อัน
มันยังไม่ได้ให้ผู้เฒ่าสิบแปดสิบปีแล้วขุดนี่
พู มามาหนูขุดเอง
มันไม่ให้ผู้เฒ่าแปดสิบปีขุด
ให้หนูขุดเองมา
เมื่อตาทาย
เอานะไทยหนูแน่นี่ ป้า
อะ
ดตัวซ่อนพระอีเลิศพี่น้องป่าพระอีเลิศป่าพระอีเลิศจะได้คักกันเนี่ยป้าดว่ามันป่าเห็ด
นี่ป้าพระ ป้าพระอีเลิศล่ะนี่
ป่าพระอีเลิศว่ามันป่าเห็ดพุ่นน่ะป้าดอันอีหยังนั่นค่าอีหยังนั่นน่ะดอกอีหยังนั่น
ต้นดอกเอื้อง
ห่วย
ที่ไทบ้านเราเขาเจ้าใส่หู บิดน้ำมันใส่หู หูเน่านะ
โอ้จี้เอามาที่สไดดอกอีหยัง
โอ้ยบ้านผู้ใดเขาเจ้าให้มาก็ถือมาก็มาปลูกโยนใส่สีเข้าป่าซื่อๆมันก็ขึ้น
นั่น
ถอนได้แล้วนั่นน่ะ ได้บ่
ได้โอ้
ว่ามันได้บ่ละรากอะ
บ่ได้เลยพี่
เอ๊ย
อ่า
เออ ได้อยู่ได้อยู่ส่ำนั้นได้อยู่โอเค
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เอาต้นใหม่เอาต้นใหม่มาต้นใหม่ต้นนี้ พี่จะต้องขยายใหม่อยู่นี่มันสิตาย อันนี้บ่แม่นอันนี้มันกล้วยอันนั้นกล้วยบ่ดีดอกต้นนี้
กล้วยบ่ใหญ่
เออ เข้าไปบ่หม้องนี้
คือบ้านหนูน่ะกล้วยบ่ใหญ่
ได้บ่นี่ เขามาหาหลุมกอกหน่อกล้วยเด้อ
พี่ มันบ่มีงูมีงูบ่จ้ะ
โอ้ยบ่ย้านดอกบ่มีมีแต่ เอาเข้ามาเข้ามาต้นนี้
มันสิบ่ขุดยากเนาะนี่เนาะ
พี่ก็บอกให้ดึงเนาะตะกี้นี่บ่ยากดอกมันดิน มันต้องขุดอ้อมๆมัน
มันโล่ง โอ้ยดินบ้านพี่โล่งดีแท้ มันเลิกเดะจ้ะพี่
อืมอยู่เลิกติ
อือฮึ ดินมันโลมแรง
มันก็ขึ้นแล้วเดะล่ะน่ะขึ้นแล้วเดะเนี่ยขุดอ้อมๆอ้อมมาขาพี่นี่ มานี่หม้องนี่โอ้คักกะท่าหยังเนาะที่นี่ตัดเอาเด้อโหเอาขุดต้นกล้วยไปปลูกนะคะ
จริงจังขนาดเลย
ปูนา
ท่าขุดท่าขุดบ้านท่ากล้วยนี่จริง
ปู เอามีฮอดลูกกอล์ฟเลยเห็นบ่
มีฮอดลูกกอบหนูก็ว่ามันลูกเป็ดหนึ่งหั้น
เพราะแฟนพี่เพิ่นตีกรอบเขาตีลูกมันเข้ามาทางนี้
บ่น่าเชื่อเลยพี่คาราวูดสิมีป่าอยู่หม้องจั่งซี้เนาะ
เออ
มาเข้าใจซื้อที่อยู่หลังหมู่
พี่ อันปู่พี่เพิ่นมักซื้อมาซื้อของที่บ่มีอันซื้อที่ที่บ่มีคนมาปลูกสร้างใส่เพิ่นเพิ่นมักจั่งซั้นเพิ่นมักที่ดินที่บ่มีผู้มาปลูกสร้างใส่โอ้ยได้ต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้องได้ฮอด
ไปพี่น้อง มันซ้อนคักป่าอั่นพระอีเลิศเอ้ยโพดเกินกล้วยค่ะ เพิ่นว่ากล้วยหักมุกเพิ่นว่าซั้นมามามาเบิ่งเลากำลังขุดหน่อไม้อยู่ค่ะ เฮ้ยหน่อไม้
ปูนาเอ้ยเอาสิ
มันอุดมสมบูรณ์ที่ละฝนตกเนาะ
แม่นกางเกงก็สิหลุดตูดโอ้
หุ่นว่าแม่นสาวส่ำน้อย
อืมผู้เฒ่าจั่งซี้แหละ
หุ่นว่าแม่นสาวส่ำน้อย
เทิงเทิงเละเทิงทุ
ดูแลหุ่นดีขนาดเลย
โอ้ยนี่ตั้งสองสามหน่อนะเอ้ย
ป๊าดตัวมันขึ้นหลายตัวนี้เนาะ
โอ้ยแก่ แก่มากอะ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้บ่จ๊ะพี่
มันอันนั้น มันหน่อไม้จั่งซี้เฮ็ดแล้วต้องกินเลย
อ๋อติ
มันหน่อไม้มันบ่ขม
โอ้
หน่อไม้มันบ่ขมเขาว่าเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ส้มมันบ่แซ่บ
เอ่อ หน่อไม้หวานแม่นบ่จ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หวานบ่
มันก็มันก็ว่าที่นี่หน่อไม้หม้องนี้แต่กี้นี่มันมันขึ้นมามันสีแดงแม่นบ่หน่อหน่อไม้
จ้ะ
น้ำสีแดง อันนี้มันน้ำขาว
โอ้ อั่นขุดมื้อนี้มื้ออื่นก็ขึ้นอีกเดะเนี่ย
หนูเห็น มื้ออื่นก็คืน
ขึ้นง่ายคัก เบิ่งพู้นน่ะป๊าดต้นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้หยังกะด้อกะเดี้ยแท้
มาก็มาซื่อๆเนาะเรา
พี่เลามาเอาต้นกล้วย ผักขี้เหล็กเด้อค่ะพี่น้องนั่นอันนั้นคือผักขี้เหล็กเลามาซอยพี่เลาก่อน พี่เอาดินหยังจ้าใส่อันบักเขียบนี่ อันกล้วยนั่นกล้วยหักมุกหรือกล้วยน้ำว้า
อันอันนี้กล้วยหักมุก พี่มาเบิ่งว่า
นี่นี่เบิ่งพี่น้องป๊าดอันนี้มันกล้วยหักมุกหรือน้ำว้าจ้ะนี่
อันนี้นะว่าเดี๋ยวนะพี่มาเบิ่งต้นนี้พี่ว่ามันแมนเด้นี่
อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าค่ะ เพื่อนๆค่ะ กล้วยน้ำว้า พี่ตำส้มได้บ่นี่
ฮะ
ตำส้มกล้วยได้บ่
ได้ พี่เอาลงไปเลยนี่นี่แม่พี่ว่าต้นนี้ต้นน้ำว้าเด้
แม่นบ่
คันโตเขามาได้เอาต้นนี้มันสิดีกว่า
แม่นบ่โอเค เดี๋ยวหนูไปเอาอันนี้
นะมานี่มันสิหน่วยงามกว่า
อันนี้ก็น้ำว้าเนาะนี่เบิ่งอวบๆเนาะ
อ่าฮะ อันนี้ก็น้ำว้าเพราะว่าหยัง
จ้าเพราะมันอวบ
ต้นเก่ามันต้องพังลง ตัดลง อันนี้มันบ่ได้ตัด
มันน้ำว้ามันจะอวบๆบ่พู้นน่ะใบใบตองกล้วยแล้วงามคักป๊าดตัวพี่ไปแต่ไปเฮ็ดข้าวต้มดีแท้
อือฮึ เอา เอาแนวขุดมาตั้งใส่
มามาพี่ค่ะพี่น้องเอ้ยมาเก็บบักมาเก็บอัน มาหักเอาบักต้นกล้วยนำนี่ไสล่ะคะพี่อยู่ไสคะ
พี่แม่พี่อยากให้ต้องเอาต้นนี้มันจัง healthy
ต้นใดเอ่ย
จ้าพี่ไปขอที่บ้านหมู่บ่อึดบ่อยากแต่มันตั้งใจจักหน่อยเท่านั้น
โอ้ยย่างไปไสก็มีแต่ป่าผักอีเลิศ
เหยียบมันโลดบ่ต้อง
พี่คือบ่พี่พี่คือบ่ส่งไปขายแถวลาสเวกัสแหน่
อันพี่บอก
ผักอีเลิศนี่
พี่พี่บอกน้องคนหนึ่ง นี่แหละเขาจะเอาไปว่ามาเอาไปลาสเวกัสบางหัน
จ้าส่งไปขายอยู่ลาสเวกัส
เขาขายแพงที่อย่างนี้
พี่รู้ว่าหนูไปลาสเวกัสหนูไปซื้ออันหนูไปซื้อแหนมกิน
นะคะ
อัน นี่นับใบได้ประมาณเก้าใบน่ะห้าบาทเพิ่นว่าหนูบอกโอ๊ยหนูคิดฮอดบ้านฟลอริดาเด้ว่าซั่นดอก
แม่น นี่อันน้ำมาเอาต้นนี้
ต้นนั้นบ่คะ
น้ำปลาปูน้ามาเอาต้นนี้
พี่เพิ่นให้เอาต้นนี้ค่ะ
มันยังสิ healthy กว่าน่ะนะเอามาสิถือไว้อืมกำลังภายในขุด
กำลังภายใน
ขุดต้นบักอันกล้วยน้ำว้าไปปลูก
ต้นกล้วยกล้วยน้ำว้าโอ้ยดีใจที่กล้วยน้ำว้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยหนูดีใจแฟนหนูคุยถูกคอคันไปหม้องอื่นแล้วชวนหนูบ่กลับบ้านไวไว <laughs> เราคุยบ่ถูกคอเขาเจ้าเราสิย่างมาเลงเก้งก้างเราคุยบ่ถูกคอ
ค่ะ ไผ
ผัวหนูน่ะ
อ๋อพ่อเฒ่าใหญ่อันนี้เลาเลาบ่ค่อยมีหมู่ดอก แต่ว่าเลาเวลาเลามีผู้
บ่เว้าถึงคันหนูพาไปหม้องใดเราคุยบ่ถูกคอเราบ่ถูกชะตาเนี่ยเราสิมาเลงเก้งก้างเรา
โอ้ เลาฟ้าวๆเมีย
เราสิฟ้าวเมือนี่เบิ่งติล่ะเงียบเลยน่ะ
เออ
เพิ่นว่าคุยถูกคอน่ะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ออกมาเอิ้นน่ะติ
เอ้ยบ่มาเอิ้นโดนแล้ว คันทหารน่ะเขาคุยถูกคอกันพี่
แม่นเขาเคยเป็นทหารนำกัน
เจ้า อันต้นเก่ามันเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะ มันเกิดจากต้นเก่าแม่นบ่พี่
เขาให้พี่มาต้นหนึ่งแล้วมันก็ นี่แหละคือว่าหนึ่งเหตุผลเราดูแลบ่ได้
พี่เฮ็ดค่ะ
อุ้ยเฮ็ดหยังเห็ดหลินจือบ่
เฮ็ดลิ้นจือจ้ะ
บ่กล้ากินดอกเห็ดก็ได้ พี่เป็นคนบ่มักเห็ดก็เลยบ่บ่สนใจ
โอ้ยขุดง่ายจัง
เออ ติดพอปานหยังล่ะต้นนี้ต้นงาม
งามจ้ะอ้ายค่ะเราไปซื้ออยู่ Home Depot กับ Lowe's ซื้อมาจากเท่าใดรอบปลูกบ่ได้ก็บ่ใหญ่มันตั๋วหนู มันว่ากล้วยน้ำว้ามันว่ามันตั๋วหนู
ใช่ banana ว่าติ
แต่ว่าเกิดบ่ได้ก็บ่ปลูกบ่ได้ก็บ่ใหญ่จักเที่ย
มันเป็นน้ำดินบ่โอ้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 เอาโยนออกไปหม้องหั้นเออนั่นแหละโยนออกไปหม้องหั้นแหละพูดนี่มันยังมีหน่อน้อยอยู่นี่เอ้ยหน่อนี่หน่อนี่หน่อกล้วยนั่นหน่อกล้วยกล้วยหักมุกแต่กี้หลายๆเดะปีนี้มันบ่ขึ้นเพราะพี่บ่ได้โรยปุ๋ย มันร้อนนำ
โอ้ต้องโรยติ ผักอันนี้ก็ต้องโรยบ่จ้ะ
บ่อันนี้แหม อันต้นกล้วยนี่แหมปีปีสองปีที่แล้วแน่นๆ.
อ๋อ